สวัสดีค่ะเด็กๆจ๋า สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ 51 นะคะ ในหน่วยทบทวน วันนี้ครูโสมีนิทานมาฝากนะคะ นิทานมีชื่อเรื่องว่า รดน้ำสงกรานต์ค่ะ รดน้ำสงกรานต์เบิกบานใจยิ่ง ทั้งชายและหญิง มาร่วมเล่นพัน ค่อยๆรินรดจนหมดทั้งขัน เสสวนชวนกัน อวยชัยให้พร ถ้ารดแรงๆ น้ำแข็งผสม สาดไประดม น้ำแข็งเป็นก้อน หากใครโดนเข้า ผมเผ้าเปียกปอน แถมเจ็บปวดซ้อน ระดมกายา รดน้ำดีๆ เหมือนพี่เหมือนน้อง ไม่ขัดไม่ข้อง ไม่มีปัญหา วัฒนธรรมไทย ดังไปทั่วหล้า เพราะชาวประชา รักษาไว้ดี ค่ะ เราต้องอนุรักษ์วัฒนธรรมวันสงกรานต์ไว้นะคะเด็กๆ ต่อไปมาเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมในวันสงกรานต์นะคะ วันสงกรานต์ถือเป็นวันปีใหม่ของคนไทย มีการทำบุญตักบาตร ถือเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตนเอง และอุทิศส่วนบุญกุศลให้กับญาติที่ล่วงลับไปแล้ว การรดน้ำเป็นการอวยพรปีใหม่ให้กันและกัน การสรงน้ำพระที่บ้านหรือที่วัด การบังสุกุลอัฐิกระดูกญาติผู้ใหญ่ที่ตายไปแล้ว มีการนิมนต์พระไปบังสุกุล การรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ขอพรจากท่าน การปล่อยนกปล่อยปลาเป็นการสะเดาะเคราะห์ให้มีแต่ความสุขความเจริญ การนำทรายเข้าวัดเพื่อเป็นนิมิตหมายที่ดีให้มีโชคลาภที่ดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะครูโสขอให้เด็กๆมีความสุขกับเทศกาลวันสงกรานต์กับครอบครัวค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ